สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้ผมจะมาสอนวิธีการ แปลงไฟล์ PDF ให้เป็นไฟล์ Word แบบง่ายๆไม่ต้องใช้โปรแกรม ไม่ต้องใช้โปรแกรมเสริมอะไรเลยนะครับเราจะแปลงไฟล์ PDF นี้ ให้เป็นไฟล์ Word โอเค ขั้นตอนแรกเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ครับ แล้วก็คลิกลิงก์เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกลิงก์มาเราก็จะเห็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ให้เราเลือกไปที่ PDF เป็น Word เราคลิกเข้าไปทำตามผมเลยนะครับ ไปพร้อมๆกันจะได้เข้าใจไม่เข้าใจตรงไหนก็หยุด stop แล้วก็ดูให้ช้าๆชัดๆนะครับเพิ่มไฟล์ที่เราต้องการที่จะแปลง เราก็เลือกไฟล์ที่เราต้องการจะแปลงนะครับ หลังจากเราเลือกเสร็จแล้วมันจะรอการอัปโหลดสักแป๊บหนึ่ง รอสักครู่ ขณะที่ทำการแปลงอยู่ โอเคหลังจากที่เราแปลงเสร็จสิ้นเราก็ จะมาดาวน์โหลดเลยนะครับดาวน์โหลดไฟล์เลยนะครับ คลิกเข้าไป จากนั้นเราก็ทำการดาวน์โหลด รอสักครู่หลังที่เรากำลังดาวน์โหลด ถ้ามีปัญหาติดขัดตรงไหนก็ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะ มาตอบ หากใครไม่เข้าใจตรงไหนก็ดูหลายๆรอบนะครับ กำลังดาวน์โหลดอยู่รอสักครู่นะครับเน็ตผมช้าครับ เราจะมาดูว่าหลังจากที่เราแปลงแล้วนะ เออจะเหมือนไฟล์ต้นฉบับไหมครับเราก็เปิดเลยนะครับ อันนี้คือต้นฉบับนะครับ ต้นฉบับ อ่าอันนี้คือที่เราแปลงมา เห็นไหมครับ อ่าก็ถือว่าแปลงได้ ก็ถือว่าใช้ได้ใช้ได้ใน ช่วยได้เยอะนะครับอ่าคลิปนี้ผมก็ ขอขอบคุณนะครับ